จากต่างประเทศรัสเซียอายุเพียง3 ขวบเท่านั้นเองหายจากพ่อไป11 วัน
อืม
เธอโชคดีมากนะครับเพราะว่าสุนัขนั้น นำเจ้าหน้าที่ไปพบเธออยู่กลางป่าโอ้โหนะครับข่าวตื่นเต้นดีใจมาก นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ระดมกันตามหาเด็กหญิงคารีน่าชิกิโตวานะครับอายุเธอเพียง3 ขวบเท่านั้นเองที่พลัดหลงกับพ่อ
อืม
ในสหรัฐซาก้าของรัสเซียนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ใช่อะไรนะครับคุณพ่อนั้นนะเดินเข้าไปในป่านะครับแต่ลูกสาวก็เดินตามหลังไปแต่ปรากฏว่านะครับคุณพ่อนี่ไม่รู้ว่าลูกสาวเดินตามหลังมาในที่สุดแล้วก็ไม่เจอกันเลยครับหายไป 11 วันนะครับไม่รู้เป็นยังไงบ้างเจ้าหน้าที่ระดมกำลังนะครับเป็นร้อยเฮลิคอปเตอร์เลยครับโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับตามหาเลยนะครับ
อืม อืมดูดิ
บางคนนี่ถอดใจเลยคุณสุดท้ายไม่น่าเชื่อพบแล้ว
ไม่มี โอ้
หนูน้อยคารีน่า3 ขวบอยู่ในพงหญ้านะครับหวาดกลัวตื่นเต้นมากเลยเจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือชีวิตเป็นการด่วนเอาน้ำเอาท่าเอาขนมปังให้ทาน เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้าสุนัขแสนรู้ยี่ห้อไซบีเรียน ของครอบครัวนี้ที่เลี้ยงเอาไว้นะครับก็พยายามวิ่งไปหาเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปนำหน้าเจ้าหน้าที่มาหาหนูน้อยคนนี้
โอ้โห
ซึ่งนะครับ11 วันที่ว่านี้เธอบอกว่าอยู่ได้เพราะว่ากินเบอร์รี่ป่าแล้วก็ดื่มน้ำในแม่น้ำเพื่อประทังชีวิตของเธอเอาไว้
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะครับเธอไม่มีอะไรบาดเจ็บร้ายแรงแต่เพียงรอย ขีดข่วนที่เท้าและก็ร่องรอยการถูกแมลงเกาะแมลงกัดเท่านั้นเองแต่ถามว่านะครับอยู่ในป่ามันอากาศเย็นมากมันหนาวมากเธออยู่ได้อย่างไรก็เพราะว่าสุนัขเจ้าไซบีเรียนอีกนั่นแหละแผ่ความอบอุ่นให้เธอคุณพรพัฒน์แล้วก็อารักขาเธอในสุดท้ายนะครับโอ้โหสุนัขหรือหมานี่มันซื่อสัตย์จริงๆนี่นะ
อืม อืม อืมกตัญญูแล้วก็เข้าใจว่าก็คงจะให้ความคุ้มครองอยู่เธอก็อุ่นใจนั่นแหละเนาะเธอก็คงจะคิดอะไรไม่ได้มากอ่ะ
นะครับ นี่นะ ครับ ใช่น่ารักด้วยนี่นะ
คงจะอุ่นใจว่าอย่างน้อยก็มีเพื่อนแม้จะเป็นสุนัขก็ตาม
ครับ ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะสุดยอดของความอึดจริงๆ
ครับ
3 ขวบนี่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
ครับ
แต่ที่รู้เรื่องรู้ราวแล้วแน่ๆ
ครับ
คอนโดที่กำลังสร้างบังทัศนียภาพของอ่าวพัทยาเนี่ยนะคะกำลังเป็นปัญหากันแล้วก็มีการแชร์ข้อมูลผ่านกันอยู่ในโซเชียลโอ้โห
อ้าว ครับ โอ้โห
พอพูดจะไม่ทันจบ
บังตาเลย
พร้อมกันเลย
ครับ
โอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เองถึงว่าคนเมืองพัทยาบอกทนไม่ได้เพราะว่าตรงบริเวณดังกล่าวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดชมวิวนะที่อยู่บนเขาพระตำหนักพัทยาบนเขาสทร5แล้วก็อยู่ด้านหน้าอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยตอนนี้คนพัทยาก็เลยร่วมกันรณรงค์ผ่านเว็บไซต์
ผมนึกว่าอยู่ต่างประเทศ
change.org
ครับ
เรียกร้องให้มีการตรวจสอบและปรับปรุงการก่อสร้างโครงการคอนโดมิเนียมแห่งนี้ไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อว่าเป็นโครงการอะไรโอ้แต่ก่อสร้างขึ้นมานะคะน่าจะ
ครับ
70-80% เข้าไปแล้วเนี่ยนะคะก็อยากจะให้คสช.นั้นได้มาตรวจสอบนอกเหนือจากการรณรงค์นะคะที่มีความเห็นเข้าไปร่วมต้านว่าเมืองพัทยาเมืองท่องเที่ยวระดับโลกหาดรูปจันทร์เสี้ยวงดงามเป็นที่ภาคภูมิใจมาช้านานจุดชมวิวเหนือยอดเขาพระตำหนักเนี่ยกำลังจะกลายเป็นอดีตแล้วหรือเปล่ากำลังจะตายจากเราไปถูกแทนที่ด้วยตึกใหญ่สูงตระหง่านแล้วแถมยังทอดเงาลงมาบดบังพระอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่เคยทอดพระเนตรปกป้องผืนดินผืนน้ำของพระองค์
อื ม
มาแทนที่ด้วยห้องพักสุดหรูราคาแพงระยับเกียรติศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจของเรากำลังจะถูกแทนที่ด้วยเงินตราที่พัดกระหน่ำเข้ามากระนั้นหรือเพราะฉะนั้นในสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่ง
ครับ อ๋อครับ